ราศีไหนนะครับที่มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่านะครับกลับมาถ่านไฟเก่าปะทุคนรักเก่ากลับมาพวกนี้นะฮะ ราศีแรกเลยนะครับที่เราต้องบอกท่านผู้ชมได้แก่ชาวราศี เมถุนก่อนเลยนะครับใครที่เกิดในราศีเมถุนนะครับช่วงครึ่งปีหลังไปนี้นะครับมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาคุยกันนะครับหรือว่า บางทีอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าอะนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับเพื่อนเก่าก็ได้เพื่อนที่ทำงานเก่านะครับแยกย้ายกันไปทำงานอ้าวอยู่ๆกลับมาติดต่อพูดคุยสื่อสารกันอีกทีเลยมีโอกาสที่คนหน้าเก่าคนหน้าเดิมนะครับหรือว่าคนรักเก่าก็ได้กลับมาคุยกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะครับกลับมาเหมือนกับคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะนะครับนี่คือ ชาวราศีเมถุนนะครับ คนรักเก่านะครับแฟนเก่า นะครับหรือบางทีเป็นเพื่อนเก่า นะฮะ ทีนี้อีกราศีหนึ่งครับ ถ่านไฟเก่าปะทุนะครับคนรักเก่าจะกลับมานะครับได้แก่ชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎก็เข้าเกณฑ์อย่างที่บอกเหมือนกันนะครับถ่านไฟเก่าปะทุนะครับคนรักเก่ากลับมาพูดคุยกันนะครับกลับมาเหมือนกับมีการสนิทกันมากขึ้นหรืออะไรที่ห่างเหินไปจากไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเจอกันปีละ 2-3 ครั้ง 3-4 ครั้งเริ่มมาเจอกันบ่อยมากขึ้นมีเรื่องพูดคุยปรึกษาหารือมากยิ่งขึ้นแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะครับว่า จะกลับมาคบกันใหม่ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกลับมาแล้วเนี่ยยังต้องมีเรื่องที่ต้องปรับจูนปรับแก้นะครับรวมถึงเคลียร์เรื่องอดีตบางอย่างด้วยเช่นอดีตเคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเนี่ยนะครับก็ต้องมาแก้ตัวกันใหม่นะครับมาให้อภัยกันมาให้โอกาสกันแบบนี้ครับถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับต้องมีการแก้ของเก่าการคลี่คลายปัญหาเก่าๆด้วยนะครับถึงจะเดินหน้าไปได้นะครับและอีกเรื่องนึงครับ ประเด็นการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับอาจจะ ต้องมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเอาเงินคุณนะครับหมายความว่าอาจจะต้อง ร่วมกัน เราอาจจะช่วยเขาปรึกษาหารือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนหรือว่าเอาเงินมาร่วมกันลงทุนก็ได้หรือเราช่วยแนะนำเขาว่า ถ้าจะลงทุนตรงนี้ต้องแบ่งแบบนั้นแบบนี้นะควรจะรักษาระยะแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับอาจจะมีการปรึกษาหารือหรือการพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขามาเอาเงินเรานะหมายถึงว่า ปรึกษาหารือกันนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเราแนะนำเขาเรื่องการลงทุนหรือเขามาแนะนำช่วยเหลือเราเรื่องการเงินการลงทุนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราต้องพูดคุยปรึกษากันเรื่องเงินเงินทองทอง ผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือราศีกรกฎครับ ทีนี้อีกราศีหนึ่งนะครับที่มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าปะทุนะครับ ได้แก่ชาวราศี กันนะครับชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะครับช่วงครึ่งปีแรกก็ดูน่าสงสารนิดนึงหรือว่าต้องอดทนต้องรอคอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับบางทีจะคุยแล้วจังหวะมันก็ไม่ได้มันชอบมีปัญหามีอุปสรรคแบบนี้นะครับจังหวะนี้นะครับครึ่งปีหลังไปมีโอกาสที่ถ่านไฟเก่าจะปะทุกลับมาได้นะครับคนรักเก่ามีโอกาสกลับมานะครับแต่คุณก็ยังต้องอยู่บนพื้นฐานของความอดทนและการรอคอยอยู่ดีนะครับทีนี้ ก่อนหน้านี้บางทีมันจังหวะมันไม่ได้บางคนต้องอยู่ไกลกันคนละที่ไปทำงานกันคนละที่แบบนี้บางคนคุยแล้วมันแบบมีเรื่อง ทำให้ต้องห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่ โอกาสถ่านไฟเก่าเนี่ยจะปะทุขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดมันยังคุยต่อกันได้นะครับไม่ได้แบบว่าเลิกกันไปด้วยไม่ดีนะครับหรือว่าคดโกงทรยศหักหลังกันทำร้ายกันแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่ได้ถึงขั้นแบบนั้นแล้วเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่เผลอๆกลับมาสานความสัมพันธ์แล้วเนี่ย จะดีกว่าเดิมด้วยนะสนิทชิดเชื้อมากกว่าเดิมนะครับเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีกันเหมือนกันนะครับอดทนรอคอยอีกสักนิดนึงนะครับชาวราศีกันแล้วจะมีความรักที่ ดีขึ้นนะครับหรือว่าคนเก่าๆที่กลับมาดีต่อกันมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดลงพอดีครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรายการตลอด2ชั่วโมงครับพบกับรายการผ่าดวงรับทรัพย์ได้ในวันจันทร์และวันพุธเวลา 15:00 นถึง 17:00 นทางสถานีไทยทรูวิชั่น358ครับ วันนี้ผมอาจารย์ทิพยานศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ